สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับหมอเอกอีกแล้วนะครับวันนี้หมอเอกมาอยู่ที่ สิมวัดบ้านตำแยนะครับทุกคนตั้งอยู่ที่ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับนับว่าเป็นสิมอีกแห่งหนึ่งนะครับที่มีความงดงามนะครับสิมคืออะไรนะครับสิมก็คืออุโบสถนั่นเองครับสิมก็เป็นภาษาภาษาลาวนะครับภาษาท้องถิ่นพื้นเมืองอุบลนี่แหละนะครับใช้เรียกอุโบสถนะครับอุโบสถที่นี่นะครับทุกคนลองดูนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะสำคัญเลยก็คือเป็นอาการอาคารที่ก่ออิฐถือปูนใช่ไหมครับเนี่ยด้านล่างรวมถึงผนังเนี่ยเป็นอาคารที่ก่อด้วยอิฐถือปูนนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหลังคาที่เป็นเครื่องไม้นะครับแล้วก็มุงกระเบื้องด้วยกระเบื้องดินเผานะครับบริเวณสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเราเรียกว่าหน้าบันนะครับทุกคน นี่นะครับตรงเนี้ย จะเห็นว่าหน้าบันตรงนี้จะเป็นลักษณะของเป็นเป็นไม้นะครับตีขึ้นในแนวตั้งนะครับแล้วก็ด้านบนประดับด้วยช่อฟ้าอ่าแล้วก็มีใบระกานะครับด้านปลายก็จะมีในส่วนของหางหงส์ด้วยนะครับ แต่ส่วนที่สำคัญนะครับของที่นี่ก็คือบริเวณหน้าบันด้านในที่เป็นปูนนะครับทุกคน ข้างในตรงนี้เนี่ยจะมีตัวอักษรเขียนไว้นะครับเกี่ยวกับประวัติของการสร้างสิมแห่งนี้นะครับซึ่งก็ตามประวัติก็คือสร้างประมาณปีสร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับโดยยาคูทานะครับแล้วก็มีภิกษุสามเณรอุบาสกต่างๆในสมัยนั้นร่วมกันสร้างขึ้นนะครับลักษณะก็เป็นสิมแบบ แบบพื้นเมืองอุบลเลยที่มีความงดงามนะครับเน้นประโยชน์ใช้สอยนะครับถึงแม้จะมีความเรียบง่ายนะครับแต่ว่าก็มีเสน่ห์ ไม่แพ้ที่อื่นเลยนะครับดูอย่างฐานตรงนี้นะครับทุกคน ฐานแบบนี้นะครับที่มีลักษณะคอดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฐานเอวขันหรือว่าเอวขันนะครับก็คือเอวขันคืออะไรก็คือเอวของพานนั่นเองครับทุกคนนะครับในภาษาลาวเนี่ยเขาเรียกพานว่าขันนะครับ อ่าถ้าเคยเห็นเนาะพานมันจะมีลักษณะเป็นแบบ ตรงคอคอพานหรือขาพานน่ะมันจะมีลักษณะเป็นคอดเว้าอ่าเขาก็เลยเอามาเรียกเนี่ยนะครับว่าฐานแบบนี้ว่าเอวขันด้วยนะครับแล้วก็จุดที่น่าสนใจก็ครับก็มี นี่เลยคันทวยนะครับคันทวยที่ใช้รองรองรับในส่วนของด้านบนเนาะก็จะมีเนี่ยแล้วแกะสลักเป็นรูปพญานาคนะครับลักษณะคล้ายกับที่วัดแจ้งนะครับที่ในเมืองอุบลนะครับลักษณะก็คล้ายคลึงกันนะครับที่นี่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับท่านใดที่ ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวเมืองอุบลอยากชมสิมงามๆแบบนี้นะครับก็สามารถมาชมได้ที่วัดตำแยแห่งนี้นะครับเสียดายวันนี้ที่ประตูพระอุโบสถหรือว่าสิมด้านในไม่ได้เปิดนะครับไม่งั้นหมอเอกจะพาเข้าไปข้างในก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยนะครับซึ่งตามประวัติเนี่ยสร้างเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อย นะครับก็มีความงดงามอีกเช่นเดียวกันเดี๋ยวในโอกาสหน้านะครับหมอเอกอาจจะได้พาเข้าไปชมข้างในนะครับวันนี้ก็ชมความงามด้านนอกไปก่อนนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ แขกไปใครมานะครับลองมาชมที่นี่นะครับแล้วก็จะหลงรักอุบลราชธานีครับวันนี้หมอเอกก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ